แล้วพอมาช่วงโควิด เศรษฐกิจมันไปไม่ไหว จากที่มาขายของสองที่เหลือที่เดียวเหลือที่เดียวก็ ต้นทุนก็ยังไม่ไม่ไม่ดีขึ้น
นี่เป็นเสียงส่วนหนึ่งของพี่น้องประชาชนที่บอกเล่าถึงภาระหนี้สินที่ต้องแบกรับไว้ไม่มีรายได้เพียงพอต่อการผ่อนชำระ จากผลพวงการระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงวิกฤตอื่นๆที่เข้ากระหน่ำในช่วงที่ผ่านมาสำหรับภาคใต้ของไทยพบว่าปัจจุบันมีประชากรที่เป็นหนี้กว่าร้อยละสี่สิบเอ็ดของประชากรทั้งหมด รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังจึงร่วมกับแบงก์ชาติและสถาบันการเงินของรัฐมุ่งหาทางออกช่วยแบ่งเบาความเดือดร้อนเสริมสภาพคล่องให้กับประชาชนผ่านการจัดมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรมีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่สี่และปิดท้ายมหกรรมสัญจรครั้งที่ห้าพื้นที่ภาคใต้ณจังหวัดสงขลา
โครงการนี้นะครับก็เป็นครั้งสุดท้าย แต่อย่างไรก็ตามการแก้หนี้ไม่ได้มามาแก้เฉพาะในมหกรรมนะครับ ก็เรียนว่าเป็นการแก้หนี้ได้ตลอดทั้งปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็จะดำเนินการต่อไปเป็นประจำทุกปีนะครับ ประเด็นมันอยู่ที่วิธีการว่าจะยืดเวลาหรือการทำให้ผู้ที่เป็นหนี้นั้นสามารถชำระหนี้ได้นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานั้นรายได้มันหดหายไป เวลานี้นั้นเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว รวมทั้งในเรื่องที่เราเปิดชายแดน เปิดชายแดนก็ทำให้นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียนั้นก็เข้ามา มาใช้มามากินมาใช้ที่ในบ้านเราก็ทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น
ตลอดของการจัดมหกรรมครั้งนี้สถาบันการเงินของรัฐรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างก็ได้ผนึกกำลังร่วมกันแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับประชาชนและผู้ประกอบการธุรกิจโดยตรงพร้อมเปิดโอกาสให้เจ้าหนี้และลูกหนี้มีทางออกแก้หนี้ร่วมกันได้เร็วขึ้นโดยจัดบริการแบบครบครันไว้ในที่เดียวอาทิการขยายเวลาผ่อนชำระลดอัตราดอกเบี้ยยกเว้นดอกเบี้ยค้างชำระการตัดเงินต้นเพิ่มเติมครอบคลุมลูกหนี้สินเชื่อประเภทต่างๆรวมถึงการให้คำปรึกษาทางการเงินซึ่งประชาชนต่างพอใจต่อการดูแลของรัฐทำให้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ก็ตอนนี้ก็คือได้รับอีกอย่างหนึ่งก็คือการ ลดกำไรอะค่ะเหมือนกับลดดอกเบี้ยเลยแล้วก็ให้เราได้จ่ายเฉพาะต้นนะคะ <laughs> ก็คือดีมากๆแล้วก็ดีใจอะค่ะก็แบบเหมือนกับว่าเหมือนกับเราถ้าเรามีหนี้อย่างเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมเหมือนกับแล้วก็เหมือนกับเสียเครดิตอย่างเงี้ยค่ะ ทางแบงค์หรือว่าทางโครงการก็ให้มาอย่างเงี้ยก็คือให้เรามาคุยแล้วก็ให้เราสามารถคุยกันได้ว่าเราจะมีความสามารถจ่ายเท่าไหร่แล้วก็จะบอกวิธีการแก้ไขให้เราว่าเราจะทำยังไงได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยเหลือคือยื่นระยะเวลา แล้วก็ลดการผ่อน จากที่ผ่อนเยอะเหลือมาครึ่งหนึ่ง และมากก็อยากให้มีโครงการนี้อีกดีดีค่ะดีมาก มากขอขอบคุณแทนพี่น้องทุกคน
ผลของการจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ครั้งที่ ห้า จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ได้รับความสนใจจากประชาชนผู้ประกอบการ รวมทั้งข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวนมาก ยี่สิบเจ็ด มกราคม มีการทำรายการจำนวนกว่า หนึ่งพันแปดร้อย รายการ ยี่สิบแปด มกราคม จำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รายการ และวันสุดท้าย ยี่สิบเก้า มกราคม มีจำนวนกว่า สองพันสี่ร้อย รายการ รวมการขอรับบริการภายในงานทั้ง สาม วัน มากกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย รายการ คิดเป็นจำนวนเงินมากกว่า ห้าพัน ล้านบาท ทั้งนี้ไม่ว่าการจัดมหกรรมร่วมใจแก้หนี้จะสิ้นสุดลงแล้ว แต่การแก้ปัญหาหนี้สินให้กับประชาชน และผู้ประกอบการยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และมีเป้าหมายที่จะขยายผลแก้หนี้ลงไปเฉพาะกลุ่ม โดยเฉพาะหนี้สินครูและกลุ่มแรงงาน ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา